สวัสดีค่ะ วันนี้ My Auction House จะมาพูดถึงนาฬิกากับการลงทุนกันนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงการลงทุนในปีที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆ คนก็คงจะนึกถึงคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin กันใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยนาฬิกาเนี่ยราคาพุ่งขึ้นสูงไปกว่า Bitcoin อีกในปีที่ผ่านมา ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตราคานาฬิกา และมาเล่าให้ฟังถึงเหตุผลว่าทำไมราคาของนาฬิกาถึงพุ่งขึ้นสูงไปขนาดนี้ค่ะ ถ้าใครติดตามช่องของ Auction House นะคะ ก็จะทราบว่าเราเนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับนาฬิกาและการลงทุนไปแล้วในช่วงปลายปี 2020 ทีนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตเทรนด์ของนาฬิกากัน แล้วก็เราจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยนาฬิกาเนี่ยมันขึ้นไปสูงกว่าณวันนั้นที่เราเคยรีวิวกันอีกจริงๆ โดยภาพรวมเลยนะคะ ถ้าแบบ Quick Facts เนี่ยก็คือเราเปรียบเทียบการลงทุนวิธีต่างๆเนาะ ถ้าพูดถึงหุ้นอย่าง Set Index นะคะ ก็จะขึ้นมาประมาณ 12%ในช่วงปีที่ผ่านมา หรือสำหรับคริปโต ถ้ายก Bitcoin ขึ้นมาพูดเนี่ย ก็จะขึ้นมาประมาณ 60%นะคะ แต่ถ้าเป็นนาฬิกาเนี่ย พูดถึงรุ่นที่เราเคยบอกว่าเฮ้ยเป็นรุ่นท็อปของการลงทุนเลยก็คือ patek philippe Nautilus 5711 รุ่นนี้เนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาราคาขึ้นมาสูงถึงแบบ 70%เลยทีเดียว และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้าพูดถึงในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแบบ performance ที่ดีขึ้นไปอีกเมื่อเทียบกับ Bitcoin เพราะหลายๆ คนก็น่าจะทราบนะคะว่า Bitcoin ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลงหนักมาก ในขณะที่ 5711 เนี่ยราคาก็คือพุ่งไปอย่างไม่หยุดยั้งเลย พุ่งขึ้นไปอีกถึง 90%ทำให้แบบภาพรวมใน 1 ปีกับอีก 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยราคาขึ้นไปถึงแบบ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะมีคำถามเหมือนไมค์เนาะว่าแบบเฮ้ยทำไมราคาของนาฬิกามันขึ้นมาสูงขนาดนี้ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาของนาฬิกาสูงขึ้น ในวันนี้นะคะไมค์ก็เลยได้มีการไปหาข้อมูล แล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์กับนักลงทุนท่านหนึ่งมาไมค์ก็เลยอยากที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเฮ้ยปัจจัยอะไรบ้างที่มันส่งผลต่อราคานาฬิกาค่ะ โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาของนาฬิกานะคะ ไมค์จะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆละกัน ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของ macro คือภาพใหญ่แบบเศรษฐกิจมหภาคเลยที่แบบเกิดขึ้นในระดับโลกเนาะ ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นแบบไมโครซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับแบบวงการนาฬิกาหรือตลาดของนาฬิกาเนี่ยโดยเฉพาะเลย เรามาเริ่มกันที่ macro view ก่อนนะคะว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง สำหรับ Macro View เลยเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเฟดได้อัดฉีดเงินเข้าในระบบเยอะมาก ในการอัดฉีดเงินครั้งนี้ก็เลยทำให้ราคาของทรัพย์สินหลาย ๆ อย่างเนี่ยแบบมีการปรับตัวขึ้นสูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอย่างแบบ Dow Jones Index นะคะ ก็คือแบบราคาเนี่ยก็คือเป็น new high เลย หรือว่าจะเป็น cryptocurrency ยกตัวอย่างเช่น Bitcoin หลายคนก็น่าจะเห็นว่าแบบขึ้นไปแบบ new high ขึ้นราคาสูงมากเช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเกิดจากที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็คือมีการเก็งกำไรของทรัพย์สินในส่วนนี้ด้วยทำให้มีแบบ demand เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็ราคาพุ่งขึ้นสูงขึ้นเรื่อย ๆ และนาฬิกานะคะก็เป็นอีกหนึ่งในทรัพย์สินเช่นเดียวกันที่มีการเก็งกำไร แล้วก็เป็นแบบเหมือน global asset ก็คือหมายความว่าถ้านาฬิกาในตลาดโลกเนี่ยราคาพุ่งขึ้นสูงขึ้น นาฬิกาในประเทศไทยเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นสูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ หลาย ๆ คนน่าจะได้ยินข่าวเนาะว่าช่วงนี้เนี่ยมีกระแส inflation หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นสูงมากเลย และสิ่งนี้นะคะก็ส่งผลต่อราคาของนาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะ ส่งผลยังไง คุณวอร์เรน บัฟเฟตนะคะเคยกล่าวไว้ว่าบริษัทที่จะ perform ได้ดีในช่วงที่มีเงินเฟ้อสูงๆเนี่ยจะต้องมี characteristic หนึ่งอย่าง อย่างนั้นก็คือเขาเรียกว่า pricing power สิ่งนี้นะคะก็คือความสามารถของบริษัทที่จะสามารถปรับราคาของสินค้าขึ้น ในขณะที่demand ของสินค้านั้นๆเนี่ยก็จะไม่ได้ลดลงไปเยอะมาก สิ่งนี้นะคะก็จะทำให้บริษัทเนี่ยยังมีผลกำไรที่ดีมากๆเลยในช่วงของเงินเฟ้อเนาะ ได้ยินแบบนี้เรานึกถึงบริษัทอะไรกันบ้างคะ หลายคนก็น่าจะนึกถึงบริษัทลักษณะที่เป็นแบบ luxury brands เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ LV Chanel หรือว่า Hermes เองเนี่ย ก็ได้มีการปรับราคาสูงขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ในขณะเดียวกัน demand ของสินค้าเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลย ในส่วนของตลาดนาฬิกานะคะ แบรนด์top tier อย่าง Rolex patek philippe หรือ AP เนี่ย แน่นอนว่าก็อยู่ในกลุ่มที่แบบว่ามี pricing power เช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าเขาก็มีปรับราคาขึ้นเหมือนกันในช่วงปีที่ผ่านมา นั่นก็ส่งผลให้ตลาดมือสองเนี่ยค่อนข้างคึกคักเลย เพราะว่าอะไรก็คือหลาย ๆ คนน่าจะทราบอยู่แล้วเนาะว่าไม่ใช่ว่าเราแบบมีเงินเดินเข้าช็อปแล้วก็จะได้นาฬิกามา อาจจะต้องมีการต่อคิวเป็นระยะเวลายาวนานเนื่องจาก supply มีจำกัด ฉะนั้นเนี่ยเมื่อราคาหน้าช็อปเนี่ยเพิ่มขึ้น ราคามือสองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นสูงเช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่จะส่งผลต่อราคาของนาฬิกาเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่านาฬิกาเนี่ยจะไม่มีความเสี่ยงเลยในการลงทุน เพราะว่าถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาจริงๆเนี่ยอย่างอดีตก็คือแบบต้มยำกุ้งเนี่ยราคาของนาฬิกาก็คือแบบดิ่งลงเหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ต้องหาข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนการลงทุนนะคะ มาสู่ปัจจัยถัดไปนะคะ ก็คือเป็นปัจจัยในส่วนของ Micro Level หรือตลาดนาฬิกาเอง จริงๆ หลักๆเนี่ยมันก็จะกลับมาที่ Supply and Demand เหมือนเดิมเลย ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ส่งผลอย่างมากเลยต่อรายการผลิต ซึ่งก็ไม่ต่างกันกับแบบวงการของนาฬิกาเนาะ หลากหลายโรงงานก็ได้ปิดตัวลงไป หรือว่ามีการหยุดการผลิตลงทำให้ supply ของนาฬิกาภาพรวมนะคะลดลง ก็ส่งผลต่อราคาของนาฬิกาที่ทำให้พุ่งขึ้นสูงขึ้นด้วยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ ก็จะยังมีเรื่องราวที่ส่งผลต่อราคาในแต่ละรุ่นโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการ discontinue หรือล้มเลิกการผลิต จะข่าวลือหรือข่าวจริงก็ตาม ก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีการซื้อเพื่อเก็งกำไร แล้วก็ทำให้ราคาของรุ่นนั้นๆเนี่ยพุ่งขึ้นสูงไปอีกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยภาพรวมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยแบบ macro micro ที่แบบเล่ามาทำให้ทุกคนอาจจะเข้าใจมากขึ้นไม่มากก็น้อยล่ะ ทีนี้เนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะมีคำถามกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าแล้วราคาของรุ่นไหนหรอที่มันขึ้นมากเลยในช่วงปีที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันทีละแบรนด์เลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบรนด์ patek philippe นะคะสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยไมค์ก็จะยกโมเดลที่ราคาพุ่งขึ้นสูงเยอะที่สุดเลยก็คือ nautilus นั่นเอง จริงๆ nautilus นะคะก็มีหลากหลายรุ่นมากแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือราคาพุ่งขึ้นสูงไปถึง 200%เลยทีเดียว ซึ่ง 200%อันนี้นะคะไมค์ก็เทียบราคาณปัจจุบันกับราคาณปลายปี 2020 นั่นเอง โดยรุ่นที่ขึ้นสูงมากที่สุดนะคะก็คือ 5711 สาเหตุเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่ 5711 เนี่ยได้มีการประกาศ discontinue ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำให้ราคาของรุ่นนี้นะคะขึ้นสูงที่สุดอยู่ที่ 237%เลยค่ะ แต่อันนี้ก็คือยังไม่ใช่พีคที่สุดของ nautilus นะคะ รุ่นที่พีคที่สุดก็คือ nautilus tiffany ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น limited edition ที่ทาง patek philippe เนี่ยได้ collab กับ Tiffany Co แล้วก็ผลิต limited edition รุ่นนี้ขึ้นมาเพียงแค่ 170 เรือนเท่านั้น ความพีคของมันนะคะอยู่ที่ว่าก่อนที่จะวางขายเนี่ยเขาได้มีการนำไปประมูลเพื่อการกุศล และในการประมูลครั้งนี้เซอร์ไพรส์มาก ๆ ที่แบบมีคนปิดประมูลไป ถ้าตีเป็นราคาแบบไทยเนี่ยก็คืออยู่ที่กว่า 200 ล้านบาทเลยทีเดียว ถือว่าสูงมาก เพราะว่าราคาตั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านบาทเท่านั้น สาเหตุนี้นะคะทำให้ราคาของตลาดมือสองเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลย ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณซื้อนาฬิกามาเนี่ยในราคา 1.7 ล้านบาท คุณจะนำไปขายต่อในตลาดมือสองเนี่ยด้วยราคาที่เท่าไหร่ เราเพิ่งไปทำการแบบหาข้อมูลมาเนาะว่าเฮ้ยแล้วแบบนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเขาได้มีการตั้งราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ ล่าสุดเนี่ยเห็นตั้งกันอยู่ที่ 150 ล้านบาทเลยทีเดียว ก็ถือว่ารุ่นนี้นะคะมีเรื่องราวเฉพาะตัวที่พิเศษมากๆเลยทำให้ราคาของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงที่สุดเลยค่ะ ถัดมานะคะก็คือแบรนด์ Audemars Piguet สำหรับแบรนด์นี้นะคะโมเดลที่เราจะพูดถึงก็หนีไม่พ้น Royal Oak ที่เป็นโมเดลฮอตฮิตสำหรับนักลงทุนเลยค่ะสำหรับ Royal Oak นะคะที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็จะเป็น Royal Oak หน้าปัดสีฟ้า ซึ่งจะเป็นรุ่นคลาสสิกแล้วก็รุ่น Chronograph ที่เป็นรุ่นฮอตฮิตเลยค่ะ โดยราคานะคะเราจะเปรียบเทียบณวันนี้กับในช่วงปลายปี 2020 ซึ่งราคานะคะก็พุ่งขึ้นสูงมากกว่า 160% เลยและสำหรับรุ่นที่พุ่งขึ้นสูงที่สุดนะคะก็คือ AP Royal Oak 15500 สาเหตุที่พุ่งขึ้นสูงมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลังๆเนี่ยมีข่าวลือเนาะซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีการ discontinue ค่ะทำให้ราคาตอนนี้อยู่ที่ 3.3 ล้านบาท หรือว่าขึ้นมาสูงถึง 190% เลยทีเดียวค่ะ ถัดมานะคะกับแบรนด์ Rolex ที่ฮอตฮิตในเมืองไทยมากๆอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ Rolex เนี่ยมีหลากหลายโมเดลมากที่แบบราคาปรับตัวสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็น Submariner GMT หรือ Daytona เองสำหรับแต่ละโมเดลนะคะเราจะเลือกรุ่นที่ฮอตฮิตมาเล่าให้ทุกคนฟังกันละกันสำหรับ Submariner นะคะจริงๆมีหลากหลายรุ่นเลย ถ้าดูจากกราฟนะคะก็จะเห็นว่ารุ่นทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นแทบจะทั้งหมดเลยก็ไม่ว่าจะเป็น submariner date ตัวปกติ หรือว่าจะเป็นตัว Hulk Kermit Starbucks เนี่ยทั้งหมดก็มีแนวโน้มที่ปรับตัวสูงขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ แต่รุ่นไหนที่ตอนนี้มีราคามูลค่าขายที่เยอะที่สุด ก็จะหนีไม่พ้นตัว Hulk นะคะ หน้าปัดเขียวที่ณตอนนี้เนี่ยมีราคาหรือมูลค่าที่ตั้งอยู่ในตลาดเนี่ยในมือ 2 ก็คือประมาณแตะ1ล้านแล้ว ก็คือถือว่าปรับขึ้นมาค่อนข้างสูงมาก และรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าตั้งแต่ที่หยุดการผลิตไปเนี่ยราคาเนี่ยก็ปรับขึ้นไม่หยุดเลยค่ะ และนอกจากตัวกลุ่ม Submariner นะคะก็จะยังมีกลุ่ม GMT ด้วยสำหรับ GMT นะคะก็มีแนวโน้มราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Batman Oyster Batman Jubilee หรือ Pepsi เอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันสำหรับในกลุ่ม GMT นะคะ รุ่นที่มีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็น GMT Pepsi ที่ราคาของณตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับปลายปี 2020 จะขึ้นมาที่ประมาณ 80% ค่ะ ถัดมากับโมเดลถัดไปของ Rolex นะคะก็คือ Daytona ที่เป็นรุ่นที่ไมค์ชอบที่สุดเลยสำหรับ Daytona นะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดสีดำสีขาวหรือว่าสีเขียวเนี่ยก็คือราคาเนี่ยปรับขึ้นสูงหมดเลยเช่นเดียวกัน แล้วก็ค่อนข้างขึ้นสูงมากกว่าตัว GMT แล้วก็ตัว Submariner ด้วย สำหรับในกลุ่ม Daytona นะคะ รุ่นที่ราคาขึ้นสูงมากที่สุดเนี่ยก็คือ daytona loki ก็คือ daytona หน้าปัดเขียวนั่นเอง รุ่นนี้นะคะ ราคาพุ่งขึ้นสูงมาถึงแบบ 180% เลยทีเดียว โดยราคาปัจจุบันตอนนี้นะคะอยู่ที่ 4.2 ล้านบาท ในขณะที่ปลายปี 2020 เนี่ยอยู่ที่ 1.5 ล้านบาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นการปรับราคาที่ขึ้นสูงมากเลยนะคะ ในตลาดมือสอง แต่ Rolex daytona loki นะคะ ก็ไม่ใช่รุ่นที่ราคาพุ่งขึ้นสูงไปที่สุดค่ะ รุ่นที่พีคที่สุดก็คือ Rolex oyster perpetual นั่นเอง ต้องเท้าความก่อนนะคะว่า Rolex oyster perpetual เนี่ยจริงๆมีหน้าปัดหลายสีมาก แล้วก็ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทำให้ราคาจากหน้าร้านเนี่ยที่อยู่ประมาณ 200,000 ต้นๆ ขึ้นไปอยู่ 400,000 บาทในราคาตลาดมือสองนะคะ แต่มีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งทำให้ Rolex oyster perpetual ที่มีหน้าปัดสีฟ้าเนี่ยมีราคาขึ้นสูงไปเป็นพิเศษเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะได้เกิดขึ้นหลังจากที่ Nautilus Tiffany เนี่ยได้มีการปิดประมูลไปเพื่อการกุศลกว่า 200 ล้านบาท จำได้ไหมคะที่เล่าให้ฟังในช่วงแรก อันนี้นะคะหน้าปัดของเรือนนั้นเนี่ยมีหน้าปัดเป็นแบบสีโทนเดียวกันกับ Rolex oyster perpetual สีฟ้านี้เลยทำให้หลังเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีการขยับราคาแล้วก็เก็งกำไรของ Rolex oyster perpetual สีฟ้านี้ แล้วก็ราคาเนี่ยมีการแกว่งจากแบบ 400,000 ขึ้นไปถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียวในช่วงปีที่ผ่านมา และณตอนนี้ค่ะก็คือหล่นลงมาอยู่ในช่วงประมาณ 1 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นการขยับราคาที่พุ่งขึ้นสูงแบบมากๆเลยนะคะ กว่าแบบ Rolex oyster perpetual แบบหน้าปัดสีอื่นๆ ที่อยู่ในช่วงประมาณ 400,000 บาท อันนี้นะคะก็เป็นแบบ story เฉพาะเจาะจงของ Rolex oyster perpetual หน้าปัดสีฟ้านี้เลยที่ทำให้รุ่นนี้สีนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่าสีอื่นๆค่ะ จากที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ หลายๆ คนก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าก็แบบมีหลากหลายปัจจัยหลากหลายเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้ราคาเนี่ยไปถึงในจุดที่เราแบบคาดไม่ถึงเลยไปไกลมากกว่าที่เราคิดนะ และในทางกลับกันเนี่ยก็อาจจะมีหลากหลายเหตุการณ์ที่ทำให้แบบมันไปไม่ถึงที่เราคาดหวังไว้ด้วย ฉะนั้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหมายว่ามันก็คือความเสี่ยงของการลงทุนแหละสำหรับปีที่ผ่านมานะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าราคาแบบขึ้นมาเยอะแล้วต้องรีบขาย แต่ก็แบบเซอร์ไพรส์กันไปแล้ว เพราะว่าก็ยังพุ่งขึ้นสูงไปอีกเรื่อยๆเลย และสำหรับในปีนี้นะคะ แนวโน้มจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามไปด้วยกันนะคะ มาอยากรู้มากเลยว่าหลายๆ คนเนี่ยคิดว่ายังไงกันบ้าง ว่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหน ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ในใต้คลิปด้านล่างกันด้วยนะคะ สำหรับคราวหน้าไม่จะกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ